ลูกนกเขาชวาครับ อยู่ต้นผักขาม อยู่ต้นผักขา <laughs> ต้นผักขามพันนะ อยู่ต้นเตี้ยๆนะครับ เดี๋ยว โอ้โหว่ามีจักตัวกันแน่นะครับ น่าจะมีตัวเดียวนะมั้ง ห้างน้อยๆ มีอยู่สองตัว สองตัว ตัวหนึ่งใน มันเลยอยู่ มันคืออยู่ในเหรอ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวให้เบิ่ง มันบินเข้ามาเดียววะ นกก็เลย นี่ สองตัว ที่แรกว่ามีตัวเดียวมันห้างน้อยก็ได้ นี่แหละครับ ลูกนกเขาชวา สองตัวห้างน้อยๆเด้ เบิ่งในกล้องมันอาจจะทรงใหญ่ซื่อ แป๊บเดียวนี่ก็บินหนีแล้วนี่ ครับ โอ้ มีอันติดน้ำบาดกู <laughs> สภาพอยู่ทงหน้า หน้าติดธง เฮียนติดธง มันก็มาไข่อยู่นี่แหละ เบิ่งอีกมุมหนึ่งเนาะ โอ้ย มันอยู่ในเบิดเลย มุมนี้ก็บ่เห็นปานใด เอ้า เอาซับนี่แหละครับ มันนั่นบ่เห็น